อืมยังอันกินนี่บ่
มีแต่ไส้โดย
เออ
ไส้เอา
จอดไว้อยู่เทิง
กะย่างหิวเอา
ย่างหิวเอาอืมว่าใส่ท่อเนาะ
โดยใช้ท่อ
เออน้ำมันทางนองเพิ่นบัดบกแล้วค่ะแต่น้ำนี่ก็ถือว่ายังหลายเลิกบ่นี่
อืม เลิกอยู่
เออ
ฮึบฮึม
ขึ้นบ่ขึ้นบ่
ฮ่าบ่คืนบ่คืน
<laughs>
ฮ่าบ่แดงเลย
ถือว่าเก่งเนาะ
เฮ้ย
แม่เลี้ยงเดี่ยว
<laughs> แม่เลี้ยงเดี่ยว
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพอกับสะบัวมื้อนี้กะมาหาทั้งแม่น้องมวยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยอ้าพุ่นตักน้ำพอดีอืมน้ำช่างอยู่นี่บ่อันนี้
โดย
อ่ะสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
เลยอ้าพุ่นน้ำช่างเพิ่นกะอันเป็นยังมีคือมีแต่ถุงยังอะนะอืมยังอันกินนี่บ่
มีแต่ไส้โดย
เออ
ไส้เอา
ล่อไผ่นี่
ล่อมาผัด
อ่านี่
โดยยืมยืมล่อมาผัดเลย
อืมให้ฉันน้องมวยได้ซะ
เพิ่นบ่สำบายนอนอยู่เรือน
โอ้เฮือนนี่บ่
โดย
อืมบัดนี้ก็เลย ปกติได้มาเอาน้ำนี่สองคน
น้ำกัน โดย
อืมเอาเต็มเลย
เต็มเลย
ให้ถังอันเดียวนี่บ่ถังอ่ะ
แม่นมีทางเดียวกับอันนี้แหละ
เอ อไปไปลงเอา
บ่ได้มีหลาย
สิได้ไปเบิ่งน้ำ
โดย
จอดไว้อันทางเทิงนะไอ้เนาะ
<laughs> โดย
จอดไว้อยู่เทิง
กะย่างหิวเอา
ย่างหิวเอาอืมว่าใส่ท่อเนาะ
โดยใช้ท่อ
เออน้ำมันทางนองเพิ่นบัดบกแล้วค่ะแต่น้ำนี่ก็ถือว่ายังหลายเลิกบ่นี่
อืม เลิกอยู่
เออลงไปนี่ยืนมือ
กะ กะพอดีเพียง
เพียงไหนเพียงว่า
โดย
จักทอนี่
ประมาณห้าหกท่อนี่แหละ
เออหาหกทอ
โดย
อาบน้ำบางคนกะมาอาบพี่บ่
แม่นบางคนก็อาบลงหนีไปเลย
เออพอจังมีแต่อัน
โดยพอมันมันบ่มีน้ำอาบเลย
ถุงยางเนาะ เออ
ไปไกลกับตลาดโลกอะมันบ่ง่าย
บ่
อาบนี่เลย
อืมเนาะบ่เป็นหยังถ้าเฮาอาบเนาะ
โดย
ถ้าเฮาอาบ
เฮาอาบเฮาใช้
ถ้าว่าเฮากินนี่ก็บ่ได้ค่อยกินนะเนาะ
บ่
เพราะว่าน้ำบ่ค่อยใสเนาะ
โดย
ถ้าเฮาอาบนี่ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่
ถ้า ถ้ายามฝนมันใสมันยังแบบเฮาก็ต้มไว้กินแหน่ลางเทื่อ
เออ
สุกรมันใสได้เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยใสแล้ว
อืมถ้าว่าบ่อาบน้ำอยู่นี่เนาะ
โดย
แล้วก็สระออกใหม่เนาะอาจจะกินได้เนาะ
แม่น เพราะว่ามันก็บ่มีเวลา
เออ
ส่วนหลายสุกรก็มีแต่ขวดอาบเฮ็ดเป็นล็อกน้อยๆ
อืม อาบนี่บางทีอาบอยู่นี่ก็ได้บ่
ก็ได้ทั้งคนมัน
มีอยู่บ่คนอาบนี่
มีคือกันมีลูกอ่อนน่ะเด้อาบเพิ่นอาบส่วนนั้น
อืม อาบก็ไปอาบชนนั่นแหละเนาะ
โดยตักขึ้นอาบหั้นแหละ
เออ
มันบ่มีน้ำอาบอาศัยว่ามันใกล้แน่
อืม
พอใส่ได้ก็ใส่ไปหั้นนะ
สิลงมาตักอันจักคู่นี่
เที่ยวเดียวก็พอละโดย
เออ
<laughs> มีแต่คำแล้วก็ย่างลงมาอาบอยู่พี่เอา
อืมอันนี้เราเอาขึ้นไปใส่เนาะ
โดยเอามือไว้ใส่
พอแล้วบ่บัดนี้
ยังยังไม่ทันได้เต็ม
ยังอีก ยังอีก
<laughs> ยังอีกประมาณ
อ่าเที่ยวหนึ่งบ่
โดยสองเที่ยวนี่แหละ
เออเป็นจังไดแบบกระทังเฮาบ่หลายบ่
ฮะ
กระทังเฮาบ่หลายบ่คือบ่เอามาหลาย
แม่นเฮาบ่มีกระถาง
อืม
เฮามีแต่ถังดำกับขุนี่แหละ
โดยโดยบัดน้องมวยบัดบ่สบายเพิ่นบ่ได้ไปโรงหำโรงเรียนซ้ำ
แม่น เพิ่นบ่สำบายเมื่อวานเพิ่นไปก้นมันตากแดดแน่
อืม
วานนี่
มื้ออื่นสิไปได้อยู่บ่เพิ่น
เบิ่งกินยามันแรงแหละ
อืม
คันพอไข้แน่เพิ่นก็
หนักบ่
เพิ่นก็เมื่อยอยู่
เออ
เจ็บคอแบบเด็กน้อยเพิ่นไปตากแดดเฮ็ดเวียกหนักแน่เนาะ
อืม
ผัดกินน้ำเย็นแน่แดดแน่แบบนี้
พอแล้วบ่บัดนี้
ยังอีกเที่ยวหนึง
ยังอีกเที่ยวหนึ่ง
<laughs> ได้อีกเที่ยวนี้ก็พอแหละ
คือว่าแหละเนาะถ้าบ่อนมาตักก็บ่มีน้ำใช้เนาะ
โดย แม่น
ถ้าว่าช่วงน้ำมันหลายนี่ก็ถือว่าท่วมบ่น้ำสาง
การช่วงน้ำหลายกะเฮาก็ใช้สางตัวนั้น
เออหักท่วมได้นี่เนาะ
แม่น
อืม
ถ่วมมันก็ไหลออกมันก็เป็นน้ำบ่อเด้มันก็ใสงามคือกันท่อแต่ว่าเฮาใกล้ตัวนั้นหลายกว่า
เออ อืม
ยามมีน้ำหลาย
โดย
น้ำมันบกแล้วน้ำสางน่ะบ่มีน้ำแล้ว
แม่นถ้าเป็นไปได้เนาะอ่าถุงยางนี่
โดย
ต้องอ่าเก็บออกเนาะ
มันก็หลายคน
แม่น
มันเทื่อเฮาถิ่มก็มันหลายคนมาใส่
อืมเทื่อหน้าเฮายังว่าได้อาบน้ำอยู่นี่ได้เด้
แม่น
บัดถ้าว่าหลายคนถิ่มลงนี่ก็เทื่อหน้าสิบ่ได้อาบน้ำนองนะบัดนี้
แม่น
สิได้เปื้อนนะบัดนี้อืมเสียงรถเอ้ย
ดังแท้ว่าโดย
แล้วแล้วบ่บัดนี้
โดยพอแล้ว
ทางน้องเพิ่นก็บ่สบาย เอ้าไม้คอนี่เป็นของเฮาบ่
แม่น
อืมยันว่าปะอยู่อันน้ำสาง
บ่ว่าบ่ได้ เวลาอันอยากมามันจังจับมาง่าย
เออ จำป้าไว้นี่ก็บ่เห็นนะบัดมาเนาะ
โดยบ่เห็น ฮัก
อืม
ฮักเอาใบนี่ปิดกัน
เฮ็ดหยังอะนะ
<laughs> เอาใบไม้ปิดน้ำก่อน
บ่มีพุ่นมาไว้หยังนะไว้นาดบ่
ไม่นาน
พอ พอบ่ให้เพิ่นนั่นเพื่อดเบิดเว้าได้ก่อนเนาะ
โดย
เป็นจังไดแบบมัน กระทังมันเบิดเท่านี้บ่
แม่น
ถ้าว่ามีหลายกว่านี้ก็เอามาเต็มล้อ
โดยทำวิไลเฮากับคนสองเที่ยว
เออ
นี่เฮากับคนเที่ยวเดียว
ถ้าว่าเอามาเต็มล้อได้จ้ะ
โดยสบายดี <laughs> เอานี่
อืม
ปุ๊บ
คือเห็นไผนะแบบแบบมากับแม่น้องหมวย
ใช่นะ
อ๋อ หมู่ของเมียมาพัด
เออ
เพิ่นมาอยู่ล่อซอยโดย
เออบัดนี้เพิ่นกลับเลย
ไป
จักเพิ่นไปทางใดแหละ
เออไผใส่สิอยู่ซอยบัดนี้
รู้แต่ อยู่เอง
อยู่เอง
<laughs> สบัวสุก
แม่นะ
จัดการโลดชาวนวลเจ้า
แม่นางไว้อยู่เอง
เอ อผุนอ้าวสุกจ้ะ
ให้ให้กำลังใจกับพ่อ
เออผุนผุน
แต่แม่นางไว้สิหอบหับเองเหรอ
อืม
โดย
บ่ได้มีหยังกั้นบ่นะถ้าว่าไรก็คือ
มีเลย โล่งๆเลย
ตกเลยนะอันนี้
โดย
อืมผุน น้องเพิ่นก็บ่สบายเนาะน้องหมวย มีแต่แม่ทั้งน้องหมวยเพิ่นมาอยู่หรือว่ามาชุบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ฮึบ
ขึ้นบ่ขึ้นบ่
ฮ่า บ่คืนบ่คืน ฮ่าบ่แดงเลย ขึ้นก็ต้อง
อ้า อึบ
บ่ขึ้นก็ต้องขึ้น
สู้เนาะอืมอยู่ซอยก่อน
เฮ้ย
ขึ้นขึ้นนูนช่ำเนาะอืม
เมื่อย หอบเลย
อ่ะไหวบ่ไหวบ่
โดย
อ้าพุ่น เดี๋ยวสิเบิ่งเพิ่นอยู่กัน ถือว่าเก่งเนาะ แม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่เลี้ยงเดี่ยว อยู่ไป น้องมวย
ตื่นน่ะบ่เนาะ
จัก ดี เฮ้ย ถ้าเมื่อยก่อน
เมื่อยเนาะ
โอ้ย หอบเลย
หอบ นั่งพักผ่อนบัดนี้
เอ้า
สบายดีน้องละ
สบายดีน้องหมวย
อื
เอ้า
มไข้แน่ละบ่
เป็นยังอะนะ
เป็นไข้
ไข่อ้าวเป็นไข่เลย อืม ให้กินชมมะม่วงนี่
อืมเป็นหยังอัน
น้องมวย
โอ้
อันนี้บ่เช็ดอันน้องเพิ่น
โดย
นำเข้ามาเด้
<coughs> โทษเด้อไอ
โดย อ่าพยายามตามก้นเพิ่นก็ยังได้หอบ <laughs>
เอาสิเอาลงนี่ได้บัดนี้ คอยไหลลงบ่
บ่ยาก เอาลงบ่ยาก
คอย บ่ยาก
เฮ็ดได้ได้แม่น้องมวย
ยากคือเมื่อยชุกมานี่
พักผ่อนก่อน
เฮา อยู่ไปทางหน้าเลยกระทางลากลงเลย
โอ้ บ่
เออ
เออ โอ้เป็นไข่จังมื้อได้ล่ะนะ
ไปได้บ่โรงเรียนบ่อื่นนี่ เออ
อืมไข่มันได้นี่ ของแม่ก็ได้
แม่ก็
หอบหอบเมื่อยเมื่อย เออ
กินน้ำก่อนพักผ่อน
แม่เนี่ย
อืม
แม่ก็หอบเลย
โอ้ ยเนาะ
อืม
เป็นโหนจำนอน
อืม
อืม
เขาเสร็จนานในบ้านหนึ่งลูก โอ้ย
หอนแห้งว่ะ
ของเทื่อสัตว์ก็คือแม่นมีแห้งโลดอาบน้ำยาวแล้วได้นี่
เออ กะไปได้บ่โรงเรียนบ่อื่น
ยังบ่ฮู้
พังอาการก่อน
โทษเด้อ
อืม
เดี๋ยวตักบายแม่น้องมวย
คันคอ
อ
เมื่อยเด้
ืมเป็นไอ
เลย
เนาะ อืม มื้อวานนี้ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นนะ
แม่นไปกลนมันอยู่พุ
มื้อนี้ก็บ่ไหว
นอกเลย
โอ
ไข่แห้งอัน้บ่แม่นอันแดด
อย่าไปกวนมันแล้วนี่แหละเนาะ
แดดแห้ง
แดดฮ้อน
ไปตัดที่ว่าเพิ่นกลนมาแล้วให้ไปตัดออกหั้นเด้
เออ
เมื่อวานนี้แม่ไปไปดิน
ไปดินใหม่
เออๆ
แม่น
อืมแล้วไปกวนอยู่พุ่น
เพิ่นไปกับไผนะ
ไปกับแม่ น้องตุ๊กตาแน่
ไปกับหมู่ ได้เท่าไหร่นะ แสนหนึ่ง ไปเป็นวันนะเนาะวัน
อืม
โดย
ละแสน
วันละแสน เพิ่นไปสามเทื่อแล้ว
อืม
พักเรียนเพิ่นก็ไปมีแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ก็
เออ
แล้วบ่ได้ไป
อืม
โอ้เออ
แบบเพิ่นจ้างเหมาในมื้อเดียวเลย
เออ
ซาวปลายคน
อืม บ่ได้มีเงินเข้าร่ำเรียน
คือว่าอะไรเนาะ มีกับเจ้าจ้างเฮาก็เลยอยากไปมื้อวันพักวันพอมัน
โดย
ไปก็
บ่ได้ใส่หมวกบ่น้องมวย ใส่อยู่อืมมันร้อนมันเอานี่เนาะสาวบัว
แม่น
บ่ได้เป็นเจ็บเป็นไข้
มันก็ กินน้ำเย็นแน่หั้นแหละเนาะ
แม่นแม่นแม่น
กินใส่อันอากาศร้อนแหน่
บัดเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยผัดอยากน้ำเย็นแน่หั้นแหละ
อืม กินหลายก็บ่ดีมันเป็นข้ออันนี้ลานแม่น้องมวย
แม่น
กลายเป็นไข้
คือแม่น้องหมวยก็หากับไข้แน่มื้อนี้
อืม
มันคันคอเว้าขอโทษนำเวลามันคันแบบ
อืม
โดยโดย
มันไอเลยหั้นนะแม่น้องหมวยไอเบิดคืน กินยาอันดีไอน่ะบ่ได้สี่เม็ดเลยในมื้อเดียวน่ะมันบ่เซาไอเด้มันคันคอ
อืม
อืม
บีบน้ำมะนาวใส่กับเกลือ
แบบคันคอเวลาเรานอน
ลองบีบเบิ่งเด้อ
โดด
ทานกาบมะนาวบีบยำหมดกาบแห่งดี
บ่แม่นอากาศหนาวก็ยังคันหั้นนะ
มันเป็นยา อืมแม่นแม่นแม่น คนเป็นไข้เป็นหนาวได้ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงเด้ จั่งใดก็รักษาตัวเองหั้นล่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเจ็บไปไข้ไปขาดโรงเรียนแด้น้องหมวย
โดย
เออรักษาสุขภาพตัวเอง
ซั้นบ่ไปผัดบ่มีเงินไปโรงเรียน
ว่าเด้ อ
อืม
ืม
เพิ่นเห็นหมู่ไปหลายคนเพิ่นก็อยากไปแหน่
แต่ม่วนเนาะ
โดย ก็ตามประสาเด็กน้อยหั้นแหละม่วนมันก็บ่รู้จักว่าสิเป็นเจ็บเป็นไข้ดอก
แม่นแม่น
มีแต่ม่วนอย่างเดียว
แม่น อืม
<laughs> ม่วนก็ได้เงินนำเนาะน้องห
หมู่ที่อัน
โดย
มวยเนาะ
เจ้าไป โรงเรียนนำกันนั่นบ่มื้อนั้นบ่
อื
อืมเพิ่นบ่ได้เป็นหยังติ
ม
บ้านเฮาบัด เป็นไข้
อืม
อืม
สุขภาพของไผของมัน ตนตัวบ่คือกัน อืม คือว่าแหละเนาะ
โดย
ภูมิต้านทานของไผของมัน คือน้องหมวยเพิ่นก็แบบภูมิต้านทานบ่ค่อยดีปานใด <laughs> ถึกแรกก็บ่สบายเนาะล่ะ
ฮ้อนแฮงฮ้อนจัดเว้าได้กะ
แม่นๆแต่ในนี้ก็ยังร้อนเนาะ อากาศร้อนแล้วก็เอ้า อืมบ่ได้นึ่งข้าวแดงบ่แม่น้องหมวย
กินข้าวเย็น
กินข้าวเย็น
โอ้สบายสบาย
อืม
อืม
มีแต่ดังไฟแล้วก็
อุ่นข้าวบ่
บางเทื่อก็ไปอุ่นมันเหนียวกินเลย
อา
อืม
คือว่าแหล้วเนาะสองคน
แม่น
กินหยังก็ได้
แม่นสบาย
ข้าวเย็น
<laughs> แต่ข้าวเย็นเลยๆกับน้องหมวย
เออ
<laughs>
บ่ได้ค่อยหนึ่ง
ได้หยังแน่ซะกินแลง
มื้อแลงก็สิต้มหมี่ใส่ไข่
อื
สู่น้องหมวยกินถ้าเพิ่นกินได้ก็
ม
เอาแต่หมี่ให้เพิ่นกินย้านว่าเพิ่นบ่กินไข่ก็
โอ
ย้านว่าเพิ่น
เออ
้
ไอเป็นหยังก็บ่ได้กิน
อืม
แม่นแม่น ก็คงกินเนาะกับข้าวอะไร
โดย
มีแต่สองอย่าง
<coughs> กิน
เบิดหมูเบิดซี้นแล้วก็ปลา อาหารธรรมชาติก็บ่มีเด้บัดนี้เฮ็ดฮ้อน
แม่น
<laughs> หายากมื้อช่วงมันออก
มันก็อากาศแดดแหน่
แม่น
อืม
อ่าบ่มีของธรรมชาติ
โดย
หายาก
ให้สิเอาลงเลยบ่สิช่วยเอาลง
ก็จักหน่อยก่อนก็ได้เดี๋ยวบ่เป็นหยัง
อ่ายันว่าเอาลงผู้เดียวยาก
สะบัวจัดการให้เลย
หยัง บ่เป็นหยังโดย
สิจับนะ
โอ
ข่อ้ยสิจับอันนั้นเด้
กล้ามเราใหญ่เอ้ยกล้ามเนาะ
เออใหญ่แล้วกะมักมีเหือมีแห้งบ่ได้ถาม
เออ
โดย
ได้ต้องถามแบบนี้เลยจ้ะมาเด้
เออมีเหือมีแฮงอยู่บ่ อย่าบอกนะว่ากล้ามใหญ่ชื่อ
<laughs>
<laughs> นะน้องหมวย
อืม สิได้พอจับให้เด้ทางแม่น้องมวยกับตู้แม่น
พอได้ครึ่งอ่าแม่น
ตู้ตู้ดงกับสาวนวล
ได้เช่นกัน
อืม
โดย
เนาะ ก็บ่เป็นตาย้านเนาะแม่น้องมวยเนาะ
โดย
หลายคู่หลายคนมาปลุกอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็ซ้ำดอกอันหมู่บ้านผู้ใดจังว่าได้
แม่น มันก็อุ่น
เป็นตาม่วน
กลางคืนก็นอนหม้องไผหม้องมันก็อุ่น
แม่น เออ
คอยเห็นกัน ได้ยินแต่
อืม
บัด
เสียงก็
เพื่อนหลังนี้ได้จ้ะแม่น้องมวยคือหลังใหญ่แท้นะเพิ่นนอนจักคนนะ
เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเลย
อยู่ผู้เดียว
แม่น
หากเพิ่นปลูกใหญ่เนาะ
โดยเพิ่นเสียดายไม้อิหยังนั่นแหละ
เออ เอ้าสิหลายยันว่าแบบเก็บเอาไว้นะ
เพิ่นก็ ก็บ่นำเพิ่นลูกชายเพิ่นปลุกขึ้นเลยหั้นนะ
เออ อืม
อืม
ในมุงแอมเบิดเลยเนาะ
โดย แอ้มเบิดเลย
บัด บัดบ่อนเฮานอนให้สองคนห้อมเนาะ
หอม
แม่น้องมวย
สามสองคนเนาะ
พอดี
<laughs> ว่า
สามสองคนแม่ลูกโดย
เจ้าก็ได้
เออพุ่น
เรือนชานนี่จะมีน้องมวยเฮ็ดฮอดใช้แล้ว
เจ้าเบิ่ง พุ่น ชาวนวลเลยเพื่อนเพิ่นพุ่นเนาะ
หาก็ฮอดตั้งเสาเทคานเอาดินเข้า
หลังใหญ่ใหญ่
อื
โดย
มแต่ยังบ่ได้ก่อบ่
อืม
บ่
โอ
ยังบ่ได้ก่อโดย
้ แต่มื้อนั้นคือแบบเอาดินเข้า
โดยเอาดินเข้า
อืมอืม
รถทางเข้าไปเลยบ่หรือ
เริ่มแล้วล่ะเนาะ
โดย
ว่าเฮาเคี่ยวสะลง
ก็เราเคลียร์แหน่รถแหน่หั้นแหละโดย
เออ เบิดจักลังนะใส่ในห้อง
ซาว
ชาวบัดอันของน้องไม้เพิ่นได้จ้ะ
โดย เราบ่รู้นำเพิ่น
บ่ฮู้เด้
เออ
โดย
เราบ่ได้นับเนาะ
เช้านี่พอดีเต็มเลย
แม่น โดยซาวก็เพิ่นก็เผื่อไว้แหน่หั้นแหละ
อืม
เออเผื่อเพิ่นยุเพิ่นหยัง
เผื่อแบบ แม่นแล้ว
เฮาก็สิได้เอาเข้าทีหลังเนาะ
โดย
ชาวดังถึกดังเท่าใดแม่น้องมวย
ก็จักเท่าใดแหละแม่น้อยก็บ่ บ่ค่อยนั่นปานใดโดย
อืม
อืม
มีแต่ว่าเราเบิ่งนำเพิ่นว่าซาวรถนี่แหละ เราก็บ่รู้ว่าราคาส่ำใดหั้นนะ
อืม อืม
บัดเฮือนบ่าวพัดเพิ่นได้จ้ะเพิ่นเอาเข้าแล้วบ่
ก็ยัง
อืม
เพิ่นบ่ยากดอกเพิ่น
บ่ได้ออกไปไสบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไสเลยแต่เพิ่นบ่สำบายแล้วก็อยู่เรือน
อืม
อืม
นั่งนำเพิ่นเบิดมื้อ
โอ้ยเนาะน้องหมวยหายไวเด้อน้องหมวยเด้อกินน้ำอุ่นละลายล่ะเอ้ยกินน้ำอุ่นวิ่งออกกำลังกายซ้ำนี่ผู้ดีวิ่งได้เด้อนี่เพื่อสัตว์ออกแม่นมีแฮงเนาะเซาเลยไข้เจ้าน่ะ
แม่น
ลองวิ่งเบิ่งเด้อ
โดย
ลองวิ่งเบิ่งทำตามมึงดูมือหนึ่งเจ้าสวงแล้วเกลือเฮาออกเด้เดี๋ยวเฮาก็มาอาบน้ำเจ็บหัวแม่นบ่
โดย เจ็บหัวแล้วก็เจ็บคอ
เจ็บคอ
อืมขออันนี้ดาน
คือว่าแหละกินน้ำเย็นเนาะน้ำเย็นได้
แม่นแม่น
น้องหมวยนี่ก็เป็นดุ เราก็เมื่อยคือกัน
เป็นลูกเมื่อย
อืม
เมื่อย
แม่ก็ได้เออเฮ็ดได้ไรซะความเจ็บความไข้แม่น้องหมวยเอ
เป็นบ่อย้
ย
บ่อยอีหลี
เออ
อืม
มันแบบบ่เคยสิสบายใจเลย
บ่ถ้าลูกเป็นน่ะอุกใจ
อืม
แม่น อุกใจเราไปซอกทำมาหากินก็มันยาก มันบ่มีผู้ใดเฝ้าเรา มันมีสองคนมันก็แม่นเราคะนิ่งแบบ
อืม คะนิ่งเนาะ เออ
มันก็ยากหน่อยหนึ่ง
แม่นแม่น
ถ้าเพิ่นบ่เจ็บบ่ไข้ก็อีกแบบหนึ่ง อันนี้เพิ่นเจ็บเพิ่นไข้อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เป็นคนบ่แข็งแรงก็แนะนำเพิ่นอยู่ว่า ให้เบิ่งตัวเองเวลาไปร่ำไปเรียนก็บ่ให้กินน้ำเย็นอิหยังก็บ่รู้นำเพิ่นดอกเราก็ได้แต่บอกแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดนำแม่น
แม่น อดบ่ได้ถ้าว่าเคยกินเนี่ยไปซาสาวนวลดอก <laughs> เย็นสบายมาแห้งกินแล้วมีแห้งเนาะน้องมวย
คือเป็นมาแล้วก็ยาก
แม่นแม่นก็ลำบากอยู่หั้นแหละ
แม่น
จนได้กินน้ำอุ่นเอาถ้าเจ็บคอ
เลาก็ผู้หญิงเราก็ผู้หญิงแหน่แบบนี้
กินน้ำอุ่นหลาย แม่นแม่น
ลางเทื่อก็แล่นพู้นแล่นพี้แหน่ก็บ่พอสิได้ไปไสก็ไปซอกหาอยู่หากินก็บ่พอสิได้ไปถ้าว่าเพิ่นเจ็บเพิ่นเป็นแล้ว มันก็มันก็ยุ่งยากเมื่อยแหน่ซะนวนเดะ
แม่นแม่น
อือๆๆ
นี่ก็คือเว้าความจริงมันก็เมื่อยแหน่หน่อยหนึ่ง
แม่น ใส่มาใส่ก็ยากเนาะ
แม่น
ทีนี้แต่ลูกว่าโอ้ยไปป้าว่ายันลูกไข่แห้ง
แม่น
อืมแม่นความเจ้าแหละจังไดซะมันเป็นแล้วก็รักษาให้มันเซาแล้วก็จะไปต่อ
ร้อน
ทางน้องก็บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นไข้ <laughs>
ว่าน้องมวย สิอดความไข่ได้บ่วะ คือว่าแล้วหมู่อะบ่ได้เป็นหยังตัวเองบ่เป็นคือว่าแท้ร่างกายเราบ่คือกัน
อืม
อืมสุขภาพร่างกายแตกต่างกันพวกทางนั้นบึ้นบึ้นแต่ทางสะบัวเอ้ยพวก
มันเฮ็ดหยังอะนะ
<laughs> จะพากันไปไสแต่ม่วนทางนั้นกะเดี๋ยวแซวอยู่
ฮะ
โดย
ไปให้ทางน้องเพิ่นพักผ่อนจ้ะเนาะ
โดยโดย
ทางเฮาก็สิได้กลับเลยเด้ค่ำแล้วนี่
โดย ห้าโมงแล้วบ่จ๊ะ
เช้าไวๆเด้อน้องล่ะ
ห้าโมงยังน่ะแม่น้องมวย
อ่า
โดย
ทางนั้นคือเปลี่ยนบัดนี่
แปลงแล้วว่าสิแปลงมื้ออื่นนี่แหละ
โอ
ว่าสิปลู
อืม
้
กอยู่ปลูกส่ำรดน้ำนี่แหละมัน
สิเฮ็ดอันนั้นบ่สวนผัก
โดย
อืมปลูกผักปลูกหญ้า
ยังสิเฮ็ดอยู่ โดย
นี่แม่น้องหมวยปลูกก็ดีคือกันเด้
ก็ ปลูกพอได้เก็บได้หยังเล็กน้อยนี่แหละ
ถ้าปลูกจะปลูกอันนี้เด้อจะสิได้กิน
อืม
อ่าผักกาดซอง
แม่น
เอาลวกจ้ำแจ่วก็ได้ แต่ก็มะเขือผักกาดขาวกินกับป่นกับหยัง
แต่ว่าดินมันก็บ่ค่อยงามปานใด
แม่น
ดินมันแข็งก็ปลูกส่ำเราบดน้ำได้นี่แหละ
บ่
เพราะว่าเฮาก็บ่มีพุ่นบ่มีหยังใช้เนาะ
อืม
แม่น ลางเทื่อเราไปหั้นไปนี่แหน่ไก่หยังมันตอมันสับแหน่ปลูกพอได้เราเบิ่งได้
แม่นเบ็ดแบ้อิหยังเนาะหลายแน่
ลงไปย่างบ่ อืม
คือว่าแหละทางน้องเพิ่นสิไปเฮียนชวนอ่าแม่น้องมวยบัดบางทีไป
มันตอดเดะ แม่น
ดินใหม่แน่บัดนี้บ่มีไผเผา
แม่น
แม่น ลางเทื่อก็
ยากเนาะ
ไปรับจ้างรับบายแหน่ก็
แม่น
ไปซอกทำมาหากินนี่แหละ
แม่น
ลางเทื่อ
อืม
ก็
ก็ไก่เข้าก็เสียดายปลูกไว้พอได้เก็บได้กิน
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดแบบอิหยัง
แม่น
อันชานแบบ
แม่นแหละ
อ่า
เสียในผักในหญ้าเนาะ
แอ้มอย่างดี
แม่น
ไก่กาก็อาจจะเข้าชะในวัดกลับมาโลดโอ้ยเบิดกำลังใจบุอีกเนาะ
ก็สิบ่ได้กินอีก
แม่นๆ
มาว่าโอ้ว่าสิเก็บผักจ้ำแจ่วว่าซั้น
บ่คืออ่าบ่าวพัดเพิ่นบ่าวพัดบัด ผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งอยู่เด้
ว่าไก่ตอดเบิด
อืม
แม่น
ไปเฮาก็
นี่นำเข้ามาน้องมวยติอันนี้
แม่น
โอ้ยเนาะยังเอาเสือแม่บ่นะ
โดย เสื้อแม่ ถิ้ม
บ่มีแพ้น้อยบ่
ถิ้มเลย โดยบ่มี
ของดี
บ่มี
เออมันก็จุ่มน้ำอยู่ได้อยู่บ่
ได้ เราเช็ดซื่อซื่อดอก
อืมบ่เป็นหยังแหละ
บ่ได้เย็นเนาะ
แม่น
กินยาแล้วบ่น้องมวย
จักหน่อยสิให้เพิ่นกินข้าวแล้วสิกินเลยห้าโมงนี่
กินแล้ว
กินแล้วก็นอนเลยเนาะ
อืมกินสามเวลาเลยอีหล่ะเด้อ
แม่น รอบดึกคันว่ายังบ่ส่วงก็กินอีกสองเม็ดเอาแบบนี้เอา
อืม
บ่ต้องท่าค่ำ
อาๆแม่นๆ
กินสองเม็ดเลยซ้ำนี่
แม่น
สองเม็ดบ่กินได้อันละเม็ดนะบ่ลง
บ่ลงเลยแหละ
แม่นลดสองเม็ด
เพิ่นเคย เคยเป็นดนเพิ่นบ่ลงถ้าเพิ่นบ่อีหลีเราบ่ลง
อืม
อืม
แพ้ยามันนานเซาน้องหมวยนะ
โอ้
เพิ่นกินยาบ่ได้แล้วมันก็ไข้มันก็บ่ลด
แพ้ยาหยังแน่เพิ่น
แม่น
แพ้เบิดกินยาหยังก็ฮากออกฮากออก
โอ้ถ้าเว้าได้ง่ายๆก็คือธาตุบ่ฮับ
แม่น
อืมขี้เดียดยา อืมอืม
แม่ก็ว่าอดกินให้เซาไวๆ
เพิ่นเอาน้ำเอาในลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
โดย
ความลำบากเพิ่น
สิได้จับซอยเพิ่นได้นี่สาวนวลเอ้ย
โอ้ยชีวิตประจำวันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เฮ็ดจั่งใด
อันนี้รถไผแฉะนี่
จะเป็น
เออน้องมวยเด้อ
ซอย
เออ ให้เดี่ยวมาทางนี้บ่หรือว่าจังได
บ่เดี๋ยว
จูดเอาลงคุณเลยบ่
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่น้องมวยเฮ็ดเองเด้อ
ลองเราเบิ่งเราเฮ็ดก่อน
อืม เบิ่งก่อนบ่
วิธีเราสิเฮ็ดแบบใดเจ้าเฮ็ดได้อยู่บ่
จักแหล้วจังว่าเบิ่งนี่แหละ
อืม
เด้อ
เป็นคักแน่เด้แม่น้องมวย
จักมือได้ไปตักเทื่อหนึ่งนี่
ไปคุมื้อโดย
คู่มือ
โดยยามเช้ากับยามแลงไปคุมื้อ
ของใช้ของสอย
อืม
แม่น
ขาดบ่ได้เฮือน
เทื่อเขาก็ไปแต่ห้าโมง
แม่
สิได้ตักออกอีกบ่
โดย มันล้นเสียดายมัน
เพลียแล้วเนาะแม่น้องมวย
แม่น คือสิอยู่มาได้บ่แม่นง่าย
คนเสียสิได้ สะบัวเอ้ย
เออ ไปยับไปทางน่ะ
วิธีของแม่น้องมวยไปสิไกลๆเบิ่งๆก่อน
อึบ
โอ้ย
วิธีแม่น้องมวยก็คือ
ได้บ่แม่น้องมวยบ่ได้ซอยได้ ลองลองลอง
เออ
ได้
วิธีเอาลงแบบง่ายๆโอ
เฮาบ่ได้เด้สะบัว
ว้าย
้
มีอันเหี่ยแท้มันเหี่ยวะ
แม่น
สะบัวไปครึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นหยังโดยได้อยู่
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ได้อยู่ได้อยู่บ่คือก็ได้
สมมุติว่าเอาลงผู้เดียวหั้นนะลองเบิ่งเออถือว่า
อืม
ความชำนาญ
ได้แล้ว
แม่น
ตั้งหันเลยบ่
บ่เป็น ฮะ
ตั้งหันเลยบ่
ก็ลากมา
ได้หลายเติบได้แม่น้องหมวยเอ้ยได้ได้เบิ่งบ่ได้ได้ข่อยอยากช่วยได้ข่อยสะบัวเอ้ย
เออ
เลยเฮากับหมุนแบบนี้
อืมเสียนเอาเนาะ
ผู้เดียวมาก็โดยเฮา
เออ
อืม
ก็เซียนจำนี่ก็พอ
โตบ่ซ้ำนี่
จนลงเคิงเลย
โอ้ยเนาะ มันทำขึ้นแล้วมันไม่ลง
<laughs> ลงครึ่ง เฮียอันเบิดคู่หนึงเบาแล้วกะ
โดย
โอ้ยค่ะ
บางเทื่อเฮาก็หาบเอ้า มันยังซำนี้เฮาก็หาบมาใส่
เออ
มาเพิ่มอีก
โดยเฮาก็
แปลว่าบ่ให้มันบกเลยอันนี้
แม่น
เต็มปลอดตลอด
เพราะมันมีทางเดียว
เออเออ
อืมถ้าว่ามีอีกทางหนึงเนาะ ก็ทางหนึงเลยตั้งไว้แบบนี้
โดย
ถ้า
แม่นเพราะว่ามีทางเดียวเนาะแม่น้องมวยเนาะ
คันรอบแรงไปเอาอีกอะสิได้
แม่น
โอ้ข้อยเจอของดีซาบัวบ้านตายโลดบ้าน
เออ
แม่ฉันว่า
นี้พู เออผมพี่น้องเอ้ยลำคือลือบาดนี้ถึกเที่ยงแม่น้องมวยโอ้ยมาถึกเที่ยง
วาง วางเพลิงใส่บ่
อืม
เออ อ่ะจั่งใดก็สู้ต่อไปแม่น้องหมวยเอ้ย
โดย
เป็นกำลังใจให้สู้ๆเพื่อลูก เออ
โดย
เออผู้ทางน้องหมวยเพิ่นก็เนาะเป็นไข้เป็นหนาวให้เซาไวๆมื้อนี้ก็คือว่าไข้คำพอสมควรเนาะ
โดย โดย
แม่น
ชาวบัว ที่เรียกว่าสิกลับได้ว่าเฮ้ยเห็นแม่น้องหมวยไผเด้มาแบบคิดว่าน้องสาวเจ้า
โดยบ่แม่น
บ่แม่นเนาะโดยโดยอ่ะจังใดมื้อนี้ก็บ่มีของต้อนของฝากซะแม่น้องหมวยเอ้ย
โดย
เบิดได้ผ่านมาแต่บ่
เลาะมาเรื่อยๆบ่
บ่เป็นหยังโดย
โดยโดย
เลาะมาเรื่อยๆคือรถขายโอ่งว่ะ
แม่
กลัวรถไขโอ่งอีกวะ
สุดท้ายบ่เนี่ย แม่น้องหมวยสุดท้าย
แม่น
สุดท้ายก็คือเอาหัวใจมาฝาก
แม่
เป็นกำลังใจให้เนาะ
เออโดยโดยอ่ะ
โดย
ทางน้องเพิ่นก็หายไวๆ
แม่นแม่นอ่ะจังใดก็กลับปะเด้อแม่น้องหมวยเด้อ
โดย โดยสบายด
โดยอาสบายด
โดยสบายีดี
ี
สบายดีเนาะ
โดย
โดย
โดยเป็นกำลังใจให้ <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเฮาก็ได้มาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่นทางน้องเพิ่นก็บ่ค่อยสบายแน่มื้อนี้เป็นไข้เนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นหายไวๆเนาะมื้ออื่นก็บ่ฮู้ว่าทางน้องเพิ่นสิไปโรงเรียนได้บ่เนาะทางน้องก็ไปรับจ้างตากแดดกินน้ำเย็นแน่ก็เลยอ่าถึกอ่าคิงไข้ปวดหัวหนักหัวเนาะอ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นหายไวๆมื้ออื่นก็จังสิได้ลงหำโรงเรียนเนาะเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นอาจังใดก็ชาวบัวก็สิได้กลับก่อนก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี